สวัสดีครับพบกับผมกับโอมครับนั่นเองวันนี้เราจะมาสร้างหุ่นยนต์ก่อน เริ่มเลยตึบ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 เอ้ยเดี๋ยวผมลืมมันนั้น เริ่มเลย
เริ่มเลยนะ
หุบปาก
เริ่มเลยโดยการ
ไม่ดีกว่า เอาละครับหลังจากที่สร้าง ขาเสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างลำตัวเลย เฮิบเฮิบ เราจะสร้างหุ่นยนต์ในตำนาน ให้ดงจารึกในประวัติศาสตร์ เติบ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  ทำไมต้องวางเยอะขนาดนี้ด้วย นี่นี่ แล้วก็ ดูลำดูขาที่ทำไมขามันรู้สึกเตี้ยเฮ้ยขาเตี้ยไม่ไม่ดีกว่ามันเท่ากันแล้ว
มันไอทีวีนะมันเหมือนกับกล้องวงจรปิดเลย ให้ดู
เฮ้ยพี่กาย ลาแต่แม็กมา
ว้าว
เอาละครับเดี๋ยวขอตัดคลิปเพื่อเลย นี่นะครับหุ่นยนต์นี้สร้างมาได้ครึ่งหนึ่งยังต้องตกแต่งอีกเยอะแยะมากมาย นะครับเฮฟ หนึ่งสามห้า เก้า งั้นก็แบ่งครึ่งกันแบบนี้ ไม่เท่ากันอีกก็ นี่นี่นี่ อืม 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 แล้วก็นี่นี่นี่ คลิปนี้อาจจะสั้นก็จริงนะครับแต่ว่าคุณจะได้เห็นหุ่นยนต์ ที่จะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ พึบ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 อืม เฮ้นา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  อืม นี่นี่นี่ เพิ่มบล็อกหนึ่งดีกว่า เนี่ย อืมอืม อืมอืม อืม อืมนี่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 
ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่นะครับ
ฮึบอืมเพชร
นะครับเป็นบ้านทรงไทยชื่อพญาไม้ สร้างอภิสัตว์อยู่ร่วมกันหลายหลังในพื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เศษ พบว่าเพลิงกำลังโหมไหม้และลุกลามอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่นะครับต้องระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงนานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ตรวจสอบพบว่านะครับเพลิงได้เผาผลาญจนวอดเสียหายทั้งหมดโดยมีครอบครัวเจ้าของบ้านยืนร่ำไห้ดูภาพความเสีย
อืมอืม
ให้คนกินเนี่ยเป็นแพ้แล้ว
ทีนี้มาเหวี่ยงในพิกัดน้ำหนัก ร้อยห้า ปอนด์กับ
เนี่ย
ออสการ์รักนาฟาผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียเป็นคู่เอก จะได้ชมเป็นคู่ต่อไป จะได้ชม
ช้อน
ครับ
คนให้เข้ากันนะครับ
อืม
ครับ
บีบมะนาวสามลูกครับ
ต้องเป็นดาบ
สามลูกดูนะน้ำเชื่อมสามช้อนมะนาวก็สามลูก
แล้วก็พริกขี้หนูแดงครับใส่เข้าไปครับ
ครับอันนี้เราใช้หั่นนะฮะไม่ต้องการเผ็ดจัด
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็โรยด้วย ตามด้วยมะพร้าวคั่วครับ
มะพร้าวคั่วซึ่งเราคั่วไว้แล้ว
แล้วก็หอมเจียวครับ
หอมเจียวซึ่งเจียวไว้แล้ว
แล้วก็ตะไคร้ซอยครับ
ตะไคร้ซอยซึ่งซอยไว้แล้ว
แล้วก็ถ้าไม่ได้ก็คือกระท้อนครับ
มาหั่นเต๋า
หั่นเป็นเต๋านะครับ นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ใส่ ถั่วลิสงเข้าไปถั่วลิสง
ถั่วลิสงคั่ว
คั่วครับ
ใส่เข้าไป
คลุกเคล้าเข้าไปครับ
ครับ
ตามด้วยไก่กรอบครับ
เฮ็บ เฮ็บ
ไก่กรอบที่เราทำไว้แล้ว
ไว้แล้วนะครับ ใส่ตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะครับ
รวยจัดก็ใส่เยอะนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็โรยด้วย ชีฝรั่งนะครับ
ชีฝรั่งฝอย
คนคนทั่วคลุกให้เข้ากันแล้วก็นำมาจัดจานครับพร้อมที่จะเสิร์ฟครับผม
เฮ็บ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 
เป็นอันเสร็จสิ้น ยำกระท้อนไก่กรอบครับ
อืม
ต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเห็นไหม เราไม่ได้ทำให้ดูซึ่งคิดว่าท่านก็คงจะเข้าใจนะฮะว่ามันคงต้องเสียเวลาถ้าไม่มาเจียวหอมให้ดูคือแต่ว่าเราต้องมาเจียวหอมก่อน
เอา
เจียวหอมทิ้งไว้แล้วก็เอามะพร้าวมา คั่ว มาคั่วไว้ก่อนนะฮะคั่วไว้ก่อนนะครับเราก็มาหั่น
นี่
ตะไคร้แต่ว่ามันจะอร่อยทำยำ
อืม
ซอย ละเอียดนะฮะซอยให้มันละเอียด จะได้ทานง่ายง่ายแต่กระท้อนที่เราเอามาเนี่ย
นี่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 
ก็เป็นกระท้อนแช่อิ่ม แช่อิ่มนะครับ แล้วก็มาหั่นอย่างนี้นะครับ
นี่
ถามมันดีไหมล่ะ ถามอิ่มหรือยัง เออถ้ามันตอบว่าอิ่มแล้วก็มาเลย ไปทางด้านโน้นดีกว่า ไก่เนี่ยท่านผู้ชมครับเขาใช้อกไก่
นี่
ถามว่าทำไมใช้อกไก่ใช้ส่วนของไก่ได้ไหม ถามว่าได้ไหมได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเขาต้องการใช้
ดูดูดู ดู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  มันต้องรวมธาตุ
แล้วก็เอาไปทอด จังหวะที่ฉีกนะครับ มันจะเป็นเส้น ซึ่งจะเป็นเสน่ห์เขาเลยแหละ ใช่ อบไว้เป็นเส้น
นี่
แล้วเวลาที่เอาไปทอดอย่างที่คุณโก้พูดนะส่วนที่เราทอดมันจะกรอบจะกรอบได้ใจเลยนะครับ และสัดส่วนที่บอกในการทำยำเมื่อสักครู่นี้เป๊ะๆเลยนะฮะไม่ต้องดัดแปลงเลย
อืม และ
เพราะมันอร่อยจริงๆ มันจะเข้ากับกระท้อนแช่อิ่มซึ่งเรามี
เอฟ
บางทีทำยำอย่างอื่นนะเอ๊ะทำไมใส่นั่นนี่ต้องใส่นี่หรือเปล่าไม่ต้องไม่ต้อง
เอฟ เอฟ นี่
อันนี้กระท้อนแช่อิ่มจะมาช่วยรสอย่างอื่นความจริงให้เป็นสัดส่วนอย่างนี้
และทอง
น้ำตาลสามช้อน อ่ามะนาวสามลูก น้ำปลาหนึ่งช้อน
นี่
แค่นั้น ก็ใช่ใช่ไง
เอาเหล็กดีกว่า
มันเป็น
เดี๋ยวเอาแดงดีกว่า
ได้ยินไหมได้ยินไหม เพราะฉะนั้นมันจะพอดี
ถึงแม้มันจะหน้าด่ามันอบิ
นัทเศษ
หน่อย
รู้หน้าที่ครับ
ก็ขออภัยนะครับ ต่อไปก็
ตอนเนี้ย
เรียงรวมธาตุ
คือไม่รู้ว่าจะไปเขาถามเขาพูดถึงเรื่องนี้ครับทุกคนนะเขียนจดหมายมาหรือว่าโทรมาหรือเขาแฟกซ์มาหรือว่าเขาอีเมลมาก็แล้วแต่เขาชอบว่าคุณว่าไปไล่แขกเขาไม่ได้ไล่
และ เพชร
เขาเชิญแขกเป็นไงรสชาติ โอ้พี่ณวัฒน์น่ารักมากครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวปี
ไม่มีเนื้อไก่เลยแม้แต่ชิ้นเดียว ตักสิตักสิตักสินี่ผมมีผมมี
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาเป็นสีเขียวดีกว่า
ดูช่องเจ็ดให้หน่อยค่ะ
นี่ ครับ
รีโมทอยู่ไหน
นี่
ก็จากรีโมท
กรอบมันคืออะไรรู้ไหม มันคือถั่วลิสง อืมกรอบคือไก่
วาย
แล้วก็ได้รสชาติที่แตกต่างของ
ทำไมขามันใหญ่ขนาดนี้ตัดตัดตัด
จบแล้ว เป็นมวยสัก
เผลอๆไปอังกฤษเลยนะ
ไม่ได้เดี๋ยวต้องดูอ่ะโอ้ยโดนขวาครับเจ้าน้อง
ไม่ก็เท่ากันน่ะหน้า ถึงหน้าตาจะไม่เท่ก็ ขออภัยนะครับ ครับผมคิดไม่ออกเลยว่าจะทำแบบไหน นี่ ไหนไหนไหน
ความเป็นไปได้ของรหัสเนี่ย ก็จะมีวันครบรอบ บ้านเลขที่ วันเกิด และชื่อตัวละครที่ชอบ
แล้วก็ปีก
ลองลองดูแล้วกัน
ปีกเทพบุตร รองเท้าปีกเทพบุตร
แสดงความว่ารู้จักมา ลบคลิปด้วยตัวเอง
นี่ เอา
เดี๋ยว มึงลบในเครื่องด้วย
มึงยังมีเก็บไว้ที่ไหนอีกไหม
นี่
มึงก็น่าจะรู้นะว่าถ้าคลิปนี้มันออก จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
อยากให้กูเห็นอีกนะ
แล้วไม่มีแล้ว
นี่
ไปแล้วนะ
สำนึกได้ก็ดี
ไปนะ
ไหนก็ไปไป
อืม วาย ทำปีกแล้วมาทำรองเท้านี่ ต้องเพิ่ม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 
แค่นี้เอง
แบบนี้แหละ
ต้องรีบไปไหมหรอ
ดูดูใกล้จะเสร็จแล้วขอตัดคลิป ก็เสร็จไปแล้ว กับหุ่นยนต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปเพื่อให้ดูแบบชัด นี่ไงครับ
ไม่อยากทำให้สบายใจอ่ะ แค่มันเป็นสัญญาบางอย่าง อย่างเงี้ย
ถึงแม้มือจะไม่เสร็จก็ตามนะครับก็ขออภัยนะครับ และนี่ก็เป็น เป็นมังกรที่เรียกออกมาจากดาบนะครับจะพ่นพลังอันอนุภาพนะครับ อืมเดี๋ยว ก็จบไปแล้วนะครับกับ วิธีสร้างหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ต่อๆไปนะครับยังมีอีก part หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมลาก่อน